กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ผนึกกำลังสถาบันอาหาร ยกระดับวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการชุมชน โดยการพัฒนาองค์ความรู้ สร้างมูลค่าวัตถุดิบท้องถิ่น เผยแพร่อัตลักษณ์วิถีชุมชน จากการนำวัตถุดิบท้องถิ่นมาผสมผสานภูมิปัญญาและวิถีชุมชน เกิดการรังสรรค์เมนูเด็ดชุมชนดีพร้อม ยี่สิบหก เมนูจาก สิบสาม ชุมชน มุ่งยกระดับวัตถุดิบท้องถิ่นด้วยซอฟต์พาวเวอร์ คาดว่าจะกระตุ้นให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นได้กว่า ห้าจุดหก ล้านบาท
โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่กรมก็จะต้องการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งตรงนี้เองก็จะเน้นในเรื่องของการทำเมนูเด็ดๆนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับโดยการใช้ทรัพยากรของพื้นที่นะครับก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายรัฐบาลนะครับที่ต้องส่งเสริมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรื่องของอาหารอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยมีศักยภาพนะครับในการต่อยอดนะครับเมนูที่เรามีอยู่แล้วนะก็เป็นเมนูที่มีชื่อเสียงแต่นี่ก็เป็นเมนูที่เราทำขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้แต่ละชุมชนนะครับมีการใช้วัตถุดิบของตัวเองนะครับอย่างเช่นชุมชนนะที่ที่นั่นก็จะเป็นชุมชนพริกแกงห้วยห้วยกระเจ้านะครับในกาญจนบุรีนะครับก็มีการทำพริกแกงอะไรต่างๆนะครับที่ใช้วัตถุดิบของพื้นที่นะครับและก็อีกอันนี้ก็ชุมชนไวหวานนะครับในเพชรบุรีนะครับก็มีการทำแกงที่ทำจากกล้วยน้ำว้านะครับแกงไก่อะไรต่างๆนานาซึ่งตรงนี้เองเราก็จะมีการพัฒนาเมนูนะครับโดย ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำในพื้นที่ภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับซึ่งก็มีชุมชนทั้งหมดเนี่ยสิบสามชุมชน นะครับเราก็ทำทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกเมนูออกมานะครับแล้วก็คัดเลือกมาเป็นหกเมนูที่เราจะไปต่อยอดนะครับการต่อยอดก็คือว่าโอเคเราได้สูตรมาแล้วนะครับการพัฒนาต่อไปเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการทำสูตรอาหารนะครับให้รสชาติคงที่นะครับการทำ storytelling นะครับการทำ packaging นะครับการถนอมอาหารให้เป็น ready to eat ไปขายในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นการต่อยอดของซอฟต์พาวเวอร์ครับแล้วก็สร้างศักยภาพให้กับวิสาหกิจชุมชนครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้ค่ะ
ประโยชน์ที่ก็ หนึ่งก็คือในการมีเมนูในท้องถิ่นนั้นๆนะครับปัจจุบันการท่องเที่ยวเมืองรองก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในแต่พื้นที่ก็ก็มีการสร้างสรรค์รังสรรค์เมนูและที่สำคัญก็คือใช้อัตลักษณ์ของพื้นที่ตัวเองนะครับใช้ในเรื่องของทรัพยากรที่มีในพื้นที่นะครับรายได้กระจายไปสู่ชุมชนนะครับการพัฒนาร่วมกันนะครับอันนี้ก็เราก็จะขยายผลกระจายเรื่องของความรู้ไปในชุมชนนั้นๆนะครับ
ขออนุญาตถามให้ลองแบบไฮไลท์สำคัญ ของกิจกรรมนี้ค่ะแล้วก็เมนูที่แนะนำ
เมนูที่แนะนำจริงๆก็อยากแนะนำหลายเมนูเลยนะครับเพราะว่าที่เท่าที่ชิมมาเนี่ยก็เรียกว่าอร่อยทุกเมนูนะครับแต่ที่เราเลือกเมนูเด็ดหกเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
มีกล้วยโมเลนนะครับจากจากกล้วยหอมนะที่ที่เป็นเมนูเด็ดนะครับแล้วก็มีวุ้นเส้นนะครับที่ทำมาจาก หญ้า
โม โมเยะ อะไร
ชื่อเรียกยากนี่เลยหญ้า
จากเพชรบุรี
หญ้าญี่ปุ่นจากเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็มีอะไรหกเมนูเด็ดแต่จริงๆขอเสริมวุ้นเส้นวุ้นเส้นเขาใช้ผักเนี่ยที่บอกที่จำชื่อกันไม่ได้แต่ผักนี้มีคุณสมบัติทางทางโภชนาการที่ดีนะครับช่วยในเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็รสชาติที่เอามาใช้เนี่ยไม่แพ้วุ้นเส้นที่ขายตามท้องตลาดนะครับมีความเหนียวนุ่มที่ดีนะนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเจ้าที่มีศักยภาพนะที่จะต่อยอดต่อไปนะครับมีเรื่องของแพะตุ๋นนะได้ลองชิมดู เรื่องแกงเหม่งพร้าวนะครับอันนี้ก็มีรสชาติที่ดีนะหลายๆอย่างนี่เดี๋ยวอยากเชิญสื่อมวลชนนะครับลองไปถ่ายทำแล้วลองชิมดูนะครับ
ค่ะครั้งนี้ก็เราได้รับมอบหมายจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ในการพัฒนา วิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการภาคกลางและก็ภาคใต้ ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือทำเวิร์กช็อปนะคะนำเชฟมานำสตูดิโอภาพถ่าย แล้วก็สร้างเรื่องของการให้คำแนะนำเรื่อง storytelling เพราะฉะนั้นทุกๆผลิตภัณฑ์ก็ได้รับการยกระดับ และเดี๋ยวเราจะต่อยอดให้เขามียืดอายุผลิตภัณฑ์ให้สามารถขายได้สู่ชุมชน แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวมาสู่ชุมชนต่างๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับมีอะไรไหมโอเคครับครับขอบคุณครับ